โรงเรียนหนองสนิทวิทยา และ คุณครูเสงี่ยมโสดาครูผู้ทรง คุณพิมพ์ ก็ได้ นายขนองอินพิมพ์ มาทำการรักษาต่อที่โรงพยาบาลสุรินทร์ แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น และทรุดหนักทรุดลงเรื่อยๆ จนกระทั่ง สิบห้านาฬิกา สี่สิบห้านาทีของวันที่เวช จึงได้ทำการรักษา จึงได้ทำการตัดเนื้อทิ้ง ปฐมเวชจังหวัดปทุมธานี เดือนมิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อย อินพิมพ์ อินพิมพ์ กระนวลจักรีจังหวัดสิงห์บุรี แล้ว สาม นางพันทองสำราญ หก นายสมพรอินพิมพ์ ในที่นี้ ได้รู้สึกเป็นห่วงในคุณงามความดีที่ได้ เมื่อครั้งที่มีชีวิตอยู่ ต่อไป เพื่อเป็นเกียรติประวัติและคุณงามความดี ของนายขนองอินพิมพ์ ที่ พิธีจะได้ ผ้าขาวศิษยานนท์ กราบนิมนต์หลวงตาทองดี ปอโน โรงเรียนคาราเมะ ศรีขอรภูมิ ให้เกียรติทอดผ้าบังสุ อาการบัวลอย แก่ขยาย คุณ ในชุดที่หก กราบนิมนต์ครับ